สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เราจะมา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้ากล่องนี้กันนะครับ รู้ไหมว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ก็น่าจะรู้แล้วนะนะเห็นหน้าปกคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ Gun cannon นะครับ เป็นงานของค่าย GK มั้ง ถ้าจำไม่ผิดผมว่าน่าจะเป็นจากค่าย GK นะที่ทำตัวนี้ออกมานะครับ ด้านหน้ากล่องก็เห็นเห็นเลยตัวนี้ก็ถือว่าเขาทำแพ็กเกจออกมาได้ดีนะ ตัวนี้ผม pre-order มาจากฝั่งพี่จีนนะครับเขาใส่แพ็กเกจมาแบบนี้เป็นกล่องที่เป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะมีกล่องชิ้นงานอยู่ นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่องส่องแผงไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ถือว่าห่อมารอบนี้ดีนะ ทุกทีเขาจะให้เป็นถุงมานะครับ เป็นถุงแล้วก็มีกล่องชิ้นงานอยู่ด้านในนะครับ แต่รอบนี้เป็นกล่องด้านนอกมาแบบนี้ เป็นกล่องลังกระดาษมาแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวงานอยู่ด้านในนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็คือ Gun cannon นะครับผมสำหรับงานของค่าย GK นะ ตัวนี้ผมถ้าผมจำไม่ผิดก็ขออภัยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้น่าจะเป็นค่าย GK นะ ซึ่งค่าย GK ส่วนใหญ่เขาทำจิมออกมานะครับ แล้วก็ทำออกมาได้ดีซะด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือ Gun cannon นะครับ กล่องมาค่อนข้างสวยแล้วก็สมบูรณ์แบบดีทีเดียวนะครับ นี่ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัว Gun cannon นะครับ ไม่แน่ใจนะว่าจะมีร่างอ้วนนะครับ แล้วก็ร่างผอมมาให้หรือเปล่านะครับ มีมีมาให้สองชุดในนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันอีกทีนะครับ ส่วนหน้ากล่องนะครับ ก็จะเป็นรูปแบบของ Gun cannon แบบนี้เลยนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์สอง Gun cannon นะครับ อืมอืม ถือว่า สวยงามดี สวยงามดีนะครับ งานค่าย GK ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าในกล่องนี้มันจะได้อะไรบ้าง แล้วก็แผง runner ต่างๆนะครับ มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ เปิดกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ ด้านหน้ากล่องค่อนข้างชอบนะนะครับเขาเขาคมดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยบุ๋งรอยบุบอะไรนะครับ ถือว่าการขนส่งรอบนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เดี๋ยวเรามานับถุงกันสักหน่อยนะครับ อืม ไม่แดงนะ ตัวไอ ชุดที่เป็นชุดหลักของเขาเนี่ยไม่แดงนะ เป็นออกออกแบบ แดงเลือดอะ แดงเข้มๆแดงเลือดนะครับ อ่ะหนึ่งถุงนะฮะ สอง สาม สามถุงนะครับ แล้วก็มี action base แบบ แบบดาดๆมาให้หนึ่งอันนะครับผม สามถุงใหญ่นะครับ action base นะครับ แล้วก็ อ่ะมีคู่มือ นะครับ มาให้หนึ่งเล่มนะครับ แล้วก็ดีคอน้ำนะครับผม อืม อ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูคู่มือของ Gun cannon ตัวนี้กันสักก่อนนะครับ คู่มือนะครับก็จะเป็นแบบแผ่นพับธรรมดานะครับ เดี๋ยวเรามา อ่านับแผงกันสักหน่อยนะครับ ดูซิว่า ในนี้มันจะได้กี่แผงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแผง แปดแผงถือว่าน้อยนะครับ จากที่ดูเนี่ยมีแผงใหญ่อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีแผงใหญ่อยู่สี่แผงนะครับ ที่เหลือแผงเล็กๆนะนะครับ ก็ถือว่าน้อยนะครับ อันนี้ก็น่าจะลอกของทางลุงบันมาเลยนะครับสำหรับตัวคู่มือตัวนี้นะครับผมอ่า อันนี้มีหน้าสีด้วยนะครับ นี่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  ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้ ร่างที่มันเป็นร่าง ร่างผอมหรือว่ามีร่างอ้วนร่างผอมนะครับ เออถ้ามีมาให้ก็จะดีนะนะครับ แล้วก็จะมี cannon ด้วยตรงนี้นะครับ มี gun cannon นะครับ backpack ก็จะมี สอง รูปแบบมาให้นะครับ gun cannon แล้วก็ spray missile launcher นะครับ อืมอืม โอเค อ่ะด้านหลังก็จะมีไกด์ติด decal มาให้ด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีมาให้ก็คือ decal น้ำนะครับ งานพี่จีนเขาจะชอบแถม decal น้ำมาให้นะครับ เออพอดีเลย ผมจะไปติด ไอตัวนี้นี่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  นี่ label มันแบบเหมือนกันเลยนะครับ อี เอฟ เอส เอฟ นะครับผมก็พอดีเดี๋ยวจะมาติดไอตัว เอ่อ เนี่ย G-Line นะครับ G-Line Standard Armor นะครับ นี่เอามาแบ่งเอามาแบ่งกันนะครับผมอันนี้ผมค่อนข้าง love นะครับสำหรับงานจีนนะเขาแถม decal น้ำให้ทุกกล่องเลยครับ มี Action Base มาให้นะครับที่เป็น ธรรมดาธรรมดา <laughs> ผมก็ไม่ได้ใช้งานนะกองเต็มอยู่เนี่ย Action Base นะครับ มาดูถุงแรกกันเลยนะครับ มีทั้งหมด สาม ถุงใหญ่นะ แล้วก็ แปด แผงนะครับ แกะไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดนะครับของตัวแผง runner นะ ดูซิว่ามันจะ work ขนาดไหนนะครับ แพ็กเกจห่อมาดีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยัดมามากจนเกินไปนะครับ ถือว่า ทำมาได้ดีอยู่นะครับผมยังของ จิมนะครับ ตัวก่อนๆที่เป็นของค่าย GK นะ ตัวนั้นค่อนข้างที่ยัดมาเยอะนะครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าของค่าย GK หรือเปล่านะ เท่าที่จำได้ผมรู้สึกผมจะเคยโพสต์ไปนะว่าเป็นของค่าย GK นะครับ อ่ะดูแผงแรกกันก่อนนะครับ แผง E นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัว missile นะ อืมหัว spray missile อะไรนั่นนะ ที่เราดูกันเมื่อกี้ในคู่มือนะครับ อู้เนื้อดีเนื้อดี เนื้อสัมผัสดีนะครับ แล้วก็ เป็น undergate ด้วยนะครับผมอ่า ค่อนข้างใจชื้นแหละ <laughs> นะครับ อันนี้ในส่วนของแผง ดี ห้า นะครับ เออไม่ใช่ ดี ห้า ดี สอง นะครับ ดี สอง ก็จะเป็นในส่วนของ เกราะแขนเกราะไหล่นะครับ ข้อตรงข้อต่อต่างๆนะครับ detail ดีเนื้อเนียนนะครับผมแล้วก็เป็น undergate ด้วยนะครับ สีเทาเนาะ อืมอืม ถือว่าโอเค ถือว่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อต่อต่างๆนะครับ บริเวณเข่านะครับ หน้าขา อะไรแบบนี้นะฮะ ต้นขาอย่างนี้นะครับ อืมอืมอืม เป็น undergate ด้วยนะครับ ก็เก็บกันเพลินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผงหลักของเขานะครับ ก็คือในส่วนของแผงสีแดงนะฮะ สีแดงเนี่ยเขาไม่แดงนะ เขาไม่แดงแบบแดงสดนะ เป็นแดงแบบว่า แดงหม่นๆ แดงเลือดอะนะครับ อืม detail รายละเอียดดีนะ ร่อง panel line ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเนี่ย ให้มาคมอยู่เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับ อืม จะแบ่งแยกสีมาได้ดีหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับ ด้านการประกบประกอบนะ แต่ถ้าอิงตาม งานของ GK นะครับ ที่ผมเคยประกอบมาพวกจิมทั้งสามตัวนั่นนะ ก็ด้านการประกอบถือว่าโอเคนะ ถือว่าดีอยู่นะครับ โอเค ก็ถือว่าใจชื้นขึ้นมาได้หน่อยนึงนะ <laughs> ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ไปดูแผงต่อไปกันครับ ถุงที่สองนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเกราะหน้านะครับ เกราะหัวเขานะฮะ แล้วก็ เอ่อเป็นแผง โครงในที่เป็นแผงเบิ้ลเมื่อกี้นะครับ ไม่ใช่โครงในดิแผงที่เป็นแผงพวกข้อต่อขาต่างๆนะครับ ที่เป็นสีเทาๆนะ สีเข้มๆนะครับ อ่ะลองดู detail รายละเอียดต่างๆของตัวชุดเกราะหน้าของเขานะครับ ผมก็เห็นไหม ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะ detail มามาครบมาเต็มดีนะครับ อืม เนี่ยลองดู ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่า อันนี้เป็นแผง A อีกหนึ่งแผงนะครับ ที่เป็นในส่วนของกระจกเลนตาของเขานะครับ ถือว่าทำมาได้ดีนะ ใสดีเลยทีเดียวนะครับ อืม แผงสีเหลืองนะครับหนึ่งเดียวนะครับ มีแยกสีมาให้เพียงเท่านี้เลยนะครับ ผมก็แค่บริเวณอกที่เหลือ ไม่ได้มีการแยกสีสันมาเลยนะ เท่าที่เห็นก็คือสามเฉดสีนะ มีแค่เหลืองแดงแล้วก็สีไอ้เทาเข้มนั่นนะนะนะครับ มีแค่นั้นเลยนะ สำหรับตัว Gun cannon ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของ scope เล็งต่างๆนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็น หน้าขาเท้านะครับผมแล้วก็มือต่างๆนะครับที่มีมาให้นะฮะ detail ลายร่องค่อนข้างที่จะดีโอเคนะ แล้วก็เป็น undergate undergate ทั้งหมดเลยนะเนี่ย อืม undergate แทบทั้งหมดเลยนะครับผม เท่าที่ดูนี่ก็คือน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค ไปดูถุงสุดท้ายกันครับ อันนี้เป็นถุงสุดท้ายนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น Realistic Decal นะครับ มีมาให้ด้วยหนึ่งแผ่นนะ อืม มีมาให้ทั้ง decal น้ำแล้วก็ Realistic ด้วยนะครับ แต่ว่า สติกเกอร์ฟลอย สติกเกอร์ฟลอยไม่มีนะครับ ไม่มีมาให้เลยนะ มีมีมีแค่สติกเกอร์ Realistic แค่นี้นะครับ แล้วก็ decal น้ำนะครับ โอเค ถุงสุดท้ายนะ เดี๋ยวเราไปดูถุงสุดท้ายกันนะครับ แกะไปพร้อมกันเลยนะฮะ ถุงสุดท้ายก็ยังเป็นแผงสีแดงนะครับ แล้วก็สีเทาเหมือนเดิมนะครับ ก็มีเฉดสีอยู่น้อยเหมือนกันนะ Gun cannon นะ ในส่วนของชิ้น พี ซี นะครับ ผมก็ อืม มีความแข็งไม่ได้อ่อนนุ่มมากนะครับ ของ GK มันจะสัมผัสประมาณนี้แหละนะครับสำหรับตัวแผง พี ซี นะครับ มันจะออกแข็งๆนิดนึงนะครับ และจุดขยับมันก็ก็ก็จะแน่นไปด้วยนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว backpack ที่เป็น missile นะครับ ด้านหลังนะนี่ท่อพลังงพลังงานนะครับ แล้วก็ backpack ข้างหลังนะ แผงนี้นะครับ เนี่ย อืม เท่าที่ดูก็ไม่ได้เห็นรอยอะไรนะครับ ไม่ได้มีรอยอะไรนะ ถือว่าฉีดพลาสติกหล่อพลาสติกออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ เอ่อ ลายร่องต่างๆ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ อืมอืมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบกันอีกทีละกันนะ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เป็น undergate ด้วยนะ undergate ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของอาวุธนะครับผม อืมอืม ยิ่งทำยิ่งดีอ่ะของของงานทางพี่จีนนะครับ เขา เมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนน่ะถ้าเป็นแผง runner เมื่อสมัยสัก ห้า ปี สิบ ปีก่อนนะครับ ก็จะเป็นแผงธรรมดาธรรมดา แล้วก็พลาสติกดาดๆมานะครับ มีครีบมีอะไรแบบให้เราต้องเก็บเยอะนะนะครับ แต่ทุกวันนี้คือแบบ โอ้ใกล้งานแท้เข้าไปทุกทีนะครับสำหรับตัวอันนี้นะ อ่ะโอเค มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับตัวในส่วนของแผง runner นะครับของทาง Gun Cannon นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับ Gun Cannon ตัวนี้นะครับ ความรู้สึกแรกนะครับ หลังจากที่แกะกล่องส่องแผงถือว่า ถือว่าประทับใจในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะด้านหน้าปกเขาก็จะมีโค้ดอยู่นะครับ หกห้าสามหนึ่งห้า นะครับ เอ่อเท่าที่จำได้นะครับ ผมถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นงานของค่าย GK นะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยไปด้วยนะครับ ก็ ถ้าไม่ตรงยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะ ความรู้สึกแรกนะก็คืองานงานเนื้อดีเลยนะครับ เนื้อสัมผัสต่างๆของตัวพลาสติกเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับ ลายร่องต่างๆ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นงานของค่าย GK นะเขาทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะ ผมค่อนข้างที่จะชอบเหมือนกันสำหรับตัวจิมทั้งสามตัวที่ผมประกอบไปนะครับ งานของค่าย GK นะนะครับ แต่ถ้าตัวนี้เป็นงานของค่าย GK จริงๆนะครับ งานก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ สีสันนะครับของตัว Gun cannon ตัวนี้นะครับมีเพียงแค่อยู่ประมาณ สาม สีเท่านั้นเองนะครับก็คือสีเทานะครับสีแดงเข้มนะครับแล้วก็สีเหลืองนะครับผมก็จะมีอยู่เท่านั้นเลยนะครับ ของแถมมีมาให้นะครับก็คือมี Realistic Decal นะครับหนึ่งแผ่นนะครับมี Decal น้ำหนึ่งแผ่นมี Action Base นะครับถือว่าครบครบเลยนะครับถือว่าให้มาเต็มนะให้มาจัดเต็มเหมือนกันสำหรับงานของพี่จีนตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็ผมได้โค้ดลดนะครับของทางแอปส้มนะแอปส้มเขาก็จะได้โค้ดลดมาให้นะครับถ้าใครกดช่วง ช่วงเวลาพิเศษนะครับต่างๆนะก็จะได้ราคาถูกกว่านี้นะครับผมใช้เวลา pre-order อยู่ประมาณ เจ็ด วันนะแล้วก็กล่องอย่างที่บอกเขาใส่กล่องเป็น กล่องลังกระดาษนะครับด้านนอกมาก่อนนะครับเป็นภาษาจีนอยู่แล้วก็มีชิ้นงานอยู่ด้านในนะครับถือว่า ห่อแพ็กเกจมาดีนะครับห่อแพ็กเกจมาดีนะก็ตัวชิ้นงานไม่ได้มีความเสียหายอะไรนะครับขนส่งก็ส่งมาได้ถึงมืออย่างปลอดภัยนะครับ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะนะครับเดี๋ยวผมประกอบตัวนี้เสร็จนะครับผมก็จะมารีวิวกันอีกทีนะครับตอนนี้ผมกำลังประกอบ เอฟ เก้าสิบ อยู่นะนะครับตาม พอดีแกะกล่องส่องแผงไปนานแล้วนะครับก็มีน้องๆตามมาเหมือนกันว่ารอดูอยู่ เอฟ เก้าสิบ นะครับผมก็ กำลังไล่ประกอบอยู่ค่อนข้างที่จะประกอบง่ายนะครับแล้วก็ เอ่อคือมันง่ายเหลือเชื่อนะง่ายเหลือเชื่อนะครับแต่แต่ตอนนี้เจอปัญหาอยู่บริเวณหัวนะครับผมทำหลุดมือนะก็เขาหักไปแล้วนะครับหักไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะซ่อมละกันยังไงก็รอมาตามดูกันนะครับสำหรับตัว เอฟ เก้าสิบ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ